ว้าย สายดำเลย
คนกลางแค่นั่งมันกันหน้าไม่ได้ว่ามันจะ
เฮ้ย
ปล่อยตัวให้ซัดมือปล่อยแล้ว
ปล่อย ต่อยเตยเปิดก่อนเดี๋ยวกูจุ่มไปให้ไม่มีใครเล่นเลย
เฮ้ยรองเท้าไอ้เจ้ยมันจะเปียกไอ้รองเท้าขึ้นมาข้างบนดิเป้
ถ้าหอยเตยเปียกแล้วหอยเตยก็ไม่เหลือ
มันไม่ฮักเลยสิ หามาป่วยพวกผมเลยกู
จ้า เป้มึงเปิดก่อนเลย ดู
ให้กูเปิด
ไม่เอา
กูเล่นก็เล่นให้ช่วยถอดนี่แล้ว
ไม่เอาไม่มีเล่นนะเครื่อง
เล่นกูเล่น
นะไอเอาเปิดปุ๊บ บุ้มเลยแห้งเลยดีกว่าของเนี่ย
เดี๋ยวพวกกูจะไม่เล่น
ง่ายเลยแห้งเลยไม่อยากเห็นจริงเลยนะแห้งเนี่ย
ถ่ายทำไมไรแอมหายเขาไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อย
ไม่เอาไม่มีคนเปิดกูไม่เอา
จะขัดนี้